ผมต้องการจะค้นหาข้อมูล Product ไอ ดี นะครับ ว่า Orange Product ไอ ดี ของมันคืออะไร Orange มันอยู่ตรงนี้ Product ไอ ดี ของมันก็คือ เอ ศูนย์ สาม การค้นหาลักษณะนี้นะครับ มันเป็นการค้นหาข้อมูลที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของคอลัมน์ที่เราใช้อ้างอิง การค้นหาแบบนี้จะใช้ VLOOKUP ไม่ได้นะฮะ เพราะว่า VLOOKUP มันจะค้นหาได้เฉพาะมาด้านฝั่งขวาเท่านั้นนะฮะ ดังนั้นเราจะต้องใช้วิธีอื่น วิธีที่ผมจะแนะนำนะครับ จะใช้ INDEX MATCH นะฮะ วิธีทำผมพิมพ์เท่ากับตามด้วย index index นะครับ โครงสร้างสูตรของมันจะตามด้วย array หรือว่าคอลัมน์ที่เราต้องการผลลัพธ์นะฮะ ผลลัพธ์ที่เราต้องการก็คือคอลัมน์ product ไอ ดี ก็คือคอลัมน์ A ตัวนี้ ผมเลือกคอลัมน์ A ไว้ แล้วก็กด เอฟ สี่ เพื่อล็อกเซลล์ไว้ก่อน จากนั้นมันจะตามด้วย row number row number หมายความว่า orange ตัวนี้นะครับ เราต้องการผลลัพธ์ลำดับที่เท่าไหร่ของคอลัมน์นี้ ลำดับที่เราต้องการก็คือลำดับที่สามตัวนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็น coconut มันต้องเปลี่ยนเป็นลำดับที่สี่ ดังนั้นเราจะระบุเลขสามหรือว่าเลขสี่ตรงนี้ตรงๆไม่ได้ เราจะต้องใช้อีกฟังก์ชันมาช่วยนะฮะ ก็คือ match ฟังก์ชัน match นะครับ มันจะให้ผลลัพธ์เป็นตัวเลข เราจะ match ก็คือค้นหาค่าอะไรนะฮะ ก็คือ lookup value ของเราก็คือ orange ตรงนี้ จากนั้นเราจะค้นหาที่คอลัมน์ไหน เราจะค้นหาชื่อ orange ที่คอลัมน์ b boy ตรงนี้นะฮะ กด เอฟ สี่ เพื่อล็อกเซลล์ไว้ จากนั้นค้นหาแบบใด เราค้นหาแบบ exact match นะครับ พิมพ์ศูนย์วงเล็บปิด match แล้วก็วงเล็บปิด index จากนั้น enter เราก็จะได้คำตอบที่เราต้องการแล้วนะฮะ แล้วเราก็ดับเบิลคลิกส่งสูตรมันลงไปด้านล่างแบบนี้ ทีนี้ถ้าใครมี Excel ที่เป็นเวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ เราจะสามารถใช้ฟังก์ชัน XLOOKUP ได้ วิธีทำนะครับ ผมพิมพ์เท่ากับ XLOOKUP XLOOKUP จะตามด้วย lookup value ค่าที่เราต้องการค้นหาก็คือ orange จากนั้นจะตามด้วย lookup array ก็คือเราต้องการค้นหาค่านี้ในคอลัมน์ไหน คอลัมน์ที่เราต้องการค้นก็คือคอลัมน์ B ผมกด เอฟ สี่ ล็อกเซลล์ไว้ก่อน แล้ว return array หรือว่าคอลัมน์ผลลัพธ์ที่เราต้องการคือคอลัมน์ไหน ก็คือคอลัมน์ A ตัวนี้นะฮะ กด เอฟ สี่ ล็อกเซลล์ไว้ วงเล็บปิด enter แล้วก็ double click ส่งสูตรมันลงมาแบบนี้นะฮะ ได้คำตอบแล้ว ทีนี้มันมี trick นิดหนึ่งนะฮะ ถ้าเราไม่อยาก double click ส่งสูตรมันลงไปลักษณะนี้ วิธีที่ทำได้นะครับผมลบตรงนี้ก่อน วิธีที่ทำได้ก็คือ เราเลือกตัวนี้นะฮะ lookup value ของเราคลุมให้หมดเลย แล้วก็ enter สูตรของเรามันก็จะ spill ลงมาทั้งหมดนะฮะ ตัว XLOOKUP ก็เช่นกันนะฮะ เราเลือกคลุมให้หมดเลยแบบนี้ แบบนี้นะครับ เราก็จะไม่ต้องลากสูตรมันลงมาแล้ว